ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้อง พามาดูตัวอย่าง สำหรับข้าวที่ มีความเสี่ยงที่มันจะล้มในช่วงนี้พี่น้อง คือถ้าข้าวใคร เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องนี่เห็นไหม ดู นี่ขนาดข้าวยังไม่ได้ถอดรวงนะนี่พี่น้องมันยังขนาดนี้แล้วนี่ อืมมันมันแบบนี้นะมัน มันอาจสิล้มได้พี่น้องมันอาจจะล้มได้ดูพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ลักษณะแบบนี้ เนี่ย สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาว่า ช่วงเนี้ยช่วงไอ้ ไอ้ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรับรวงเสร็จแล้วหรือว่าช่วงเนี้ยที่ใครยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย ช่วงต้นเดือนกันยาช่วงนี้ก็ยังเป็นต้นเดือนกันยาอยู่เนาะ ถามว่าตัดใบข้าวได้ไหม ถามว่าตัดใบข้าวได้ไหม คือพี่น้อง ก็คือว่าแหละคือสำหรับ ข้าวนาปีข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่าข้าวเหนียวกขหกนี่พี่น้อง คือเข้าเข้าสู่เดือนกันยาแล้วเนี่ยผมจะบอกผมจะย้ำอยู่เสมอว่า ถ้าใครจะตัดใบข้าวเนี่ย ผมจะแนะนำให้ตัดเฉพาะในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น จำเป็นเท่าไหร่กะ จำเป็นแบบนี้นะพี่น้องเห็นไหม ดูนี่ นี่ขนาดข้าวยังไม่ได้ถอดรวงนะนี่พี่น้อง เห็นไหมดูเบิ่งความสวยงามของมัน เห็นปะ ดู คือใบมันยาวมันเฟื้อยมันเฟือกันเลยนี่พี่น้อง เนี่ยถ้าแบบเนี้ย ผมแนะนำว่า ก่อนจะสายเกินไปเนี่ย ให้รีบตัดใบดีกว่าพี่น้อง อ่าให้รีบตัดใบดีกว่า ตัดสูงตัดต่ำสักแค่ไหนวะติ เดี๋ยวเสียเบิง ตัดสูงตัดต่ำสักแค่ไหนก็ เนี่ยพี่น้อง อันนี้ลำต้นมันใช่ไหมล่ะ เนี่ยก็ตัดแต่ใบเนี่ย คือบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะพี่น้องนะ อ่ะเนี่ย พี่น้องเห็นลำต้นมันไหม ลำต้น อันนี้ใบ เนี่ย ให้ตัดช่วงนี้พี่น้องเนี่ยตัดช่วงนี้ คือลำต้นพวกนี้อย่าไปแตะมันเพราะว่าข้าวมันกลมแล้วพี่น้อง ให้ตัดช่วงนี้ ตัดเพื่อกำจัดใบอย่างเดียว ถ้าตัดช่วงนี้คือจะไม่ไม่ไม่มีผลกระทบกับรวงข้าวแน่นอนพี่น้อง แต่ถ้าเราตัดลำต้นปุ๊บเนี่ย มีผลกระทบแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับใครที่จะตัดใบข้าวในช่วง เดือนกันยายนให้ตัดเฉพาะใบได้พี่น้อง แล้วก็ตัดตัดเฉพาะในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น คือจังแบบนี้นะพี่น้องพี่น้องดู เห็นป่ะ นี่ขนาดลมพัดนะและข้าวยังไม่มีรวงซะด้วยซ้ำ มันยังเฟื้อยมันยังมันยังจะมันยังจะเซแล้วเนี่ยพี่น้องดู ดูลักษณะ ขนาดนี้มันยังจะเซเนี่ยพี่น้องเนี่ย เห็นไหม เนี่ยดูพี่น้องดู เนี่ยแล้วพี่น้องลองจินตนาการไปอีก เดือนนี้ก็เดือนกันยา เดือนหน้าก็เดือนตุลา เดือนพฤศจิกา พี่น้องคิดดู เดือนหน้าข้าวก็ถอดรวงแล้ว แต่พี่น้องดูเดือนนี้กันยาเนี่ยดูใบมันเฟื้อยมันยาวมันขนาดนี้พี่น้อง พี่น้องดู เนี่ย ถ้าข้าวใครเป็นลักษณะแบบเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ตัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไม่ตัดนี่ พี่น้องอาจจะเสียใจ อาจจะไม่ได้ข้าวพี่น้อง อาจสิบ่ได้ข้าวก็ได้ พี่น้องก็ต้องชั่งใจนะพี่น้อง ต้อง ต้องชั่งใจ ต้อง ต้องคิด ต้องกะระยะดูว่า ต้องจินตนาการไปนะว่า เนี่ย อันนี้รวงข้าวยังไม่ออกนะ เออ แล้วถ้ารวงข้าวออกมันจะขนาดไหน เออ แล้วช่วงนี้น่ะ หมอกมันยังไม่เยอะ เออ ฝนมันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ รวงข้าวมันก็ยังไม่ ไม่ ไม่ออกเท่าไหร่ มันยังไม่ออกเลยแหละ ยังไม่ถึงเวลามันอะเนาะ เออ แต่ดูสภาพข้าวนี่เห็นบ่ ใบมันยาวมันเฟื้อขนาดนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ดู ดู ดูนี่ขนาดลมพัดนะนี่ เบิ่ง เบิ่ง ขนาดลมพัดนะนี่ เบิ่ง มันยังเฟือขนาดนี้ มันยังจะล้มเลยพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ผมแนะนำว่า ถ้าข้าวใครเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ตัดใบเลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าจงไว้ เออ อย่าจงไว้ เพราะว่าถ้าจงไว้เนี่ย อาจสิบ่ได้ข้าวพี่น้อง ข้าวนี่อาจจะล้มได้ เออ คือผมจะบอก ผมจะย้ำอยู่เสมอว่าเทคนิควิธีการเฮ็ดนาเนี่ย อย่าให้ข้าวล้มพี่น้อง คือถ้าข้าวล้มปุ๊บเนี่ย มันสิมีปัญหาทันที เออ โดยเฉพาะการล้มในช่วงที่ข้าวถอดรวง หรือว่าข้าวม่าน เออ หรือว่าข้าวมันกำลังตั้งท้องเนี่ย คือมัน มัน มันสิมีปัญหาทันทีพี่น้อง เออ แต่ถ้าข้าวมันล้มในช่วงที่มันเลยระยะน้ำนมไปแล้ว อันนั้นไม่มีปัญหาพี่น้อง เออ เพราะว่ามันใส่เม็ดใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว เออ แต่ถ้าข้าวที่มันล้มก่อนในช่วงที่มันจะถอดรวง หรือว่าล้มในช่วงที่กำลังถอดฮวงนี่เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเลย เพราะว่าช่วงที่ข้าวถอดรวง หรือว่าก่อนที่ข้าวจะถอดรวง ช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ย หรือว่าข้าวม่านเนี่ย มันต้องใช้ใบพี่น้อง ใช้ใบในการสังเคราะห์แสงแล้วก็สะสมอาหาร อืม แต่ทีเนี้ยข้าวมันล้มใบมันทับกันทีนี้ มันก็หาสารอาหารไม่ได้ สังเคราะห์แสงไม่ได้ เผลอๆอาจจะจมน้ำอีกพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ใบมันนี่เน่า ให้ต้นมันนี่เน่า ระบบ ระบบทำ ทำให้ระบบของพืชอะ ระบบไอ้เขาเอิ้นว่าหยัง ระบบร่างกายของพืชอะ มันสิผิดเพี้ยนไป คือกันเหมือนคนน่ะพี่น้อง ถามว่าคนเดินได้ปกติเนี่ย กินข้าวได้ปกติเนี่ย สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงแม่นบ่ แต่ตราบใดก็ตามที่คนเราเนี่ยได้ล้มแล้วได้นอนติดเตียงแล้วเนี่ย ระบบร่างกายมันสิผิดเพี้ยนไปเลย แล้วทั้งระบบขับถ่ายมันสิ <coughs> โอ้ย ขอโทษพี่น้อง โอ้ย คือถ้าคนมันได้ล้มแล้วเนี่ย คนได้ ได้ล้ม ได้ล้มหมอนนอนเสื่อแล้วนี่ ระบบขับถ่ายมันจะผิดเพี้ยนไปพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นข้าวก็เหมือนกัน เออ ถ้าข้าวมันล้มแล้วปุ๊บ ถึงมันจะงอขึ้นมา มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วพี่น้อง เออ เพราะเยื่อเซลล์ผนังเซลล์อิหยังของมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วมันส่งผลกระทบเฮ็ดให้รวงข้าวเรานี่ อาจจะได้น้อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ ถ้าข้าวใครใบยาวเฟื้อยแบบเนี้ย ผมแนะนำให้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดแต่ใบนะ อย่าไปตัดต้นมันพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ส่ำนี่ล่ะ